ทอดไข่แบบบ่ใส่น้ำมันพี่น้อง อ้ายมาโชว์ฝีมือเองเลยมื้อนี้ อันนี้ที่ทิดหนวดรู้มา ที่อ้ายเว้ามาก็น่าจะเป็นอาหารทางภาคเหนือครับ
คือชาวบ้าน
เข้าป่าบ่ต้องเอาน้ำมันพืชไปพี่น้อง นี่แหละ ไข่กับใบตองนี่แหละพี่น้อง หาเอาในป่าก็น่าสิมีอยู่มั้งใบตองตามสวนตามฮั้วเขาเจ้า ขั้นตอนบ่ยากพี่น้อง
ไฟอ่อนๆ ไฟแฮงบ่ได้ มันสิไหม้ใบตองก่อน
ตั้งกระทะขึ้นแล้วก็ใบตองวาง ไข่ลงเลยพี่น้อง กำลังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ พี่นางกำลังพยายามปอกๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งคือเก่า ผักขาพี่น้อง ผักกระเฉดอ่อน หลายอย่างครับ ที่เด็ดนี่พี่น้อง เพื่อนอย่าโคกแน่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลาค่อปิ้งปลาเข็ง ไข่สุกเลยพี่น้อง กลิ่นหอมใบตองออกมาเลยพี่น้องเอ้ย พอไข่สุกเลยพี่น้อง
ที่กลับด้าน
ที่กลับด้าน สอดลงไปใบหนึ่งพี่น้อง
มีเทคนิค
ปึ๊บ นี่แหละพี่น้อง
การกลับไข่
กลับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลอก โอ้
เดี๋ยวสีสัน
สีกำลังสวยเลยพี่น้อง กลิ่นหอมใบตองโชยออกมาเลยเด้พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเลยครับบาดนี้ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง สวัสดียามตอนเช้าพี่น้อง มากินข้าวเช้ากับอ้ายคือเก่ามื้อนี้
ปิ้งปลาหมอ
ป้าลี่ ป้าลี่ ลี่อยู่ข้างกล้องคือเก่าปะ ข้าวเหนียวซื้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทิดหนวดนำเด้อครับเด้อ
โอ้ มันติดเนื้อเลยวะ ไฟเขาย่างอ่อนโพด
เสียงพี่น้อง เวลาใดก็กินได้ ตำบักหุ่งคันอยาก
เอาที่เอียดใหญ่เลยเว้ย ปลาเข็งครับ นึกว่าปลานิล เนยครับ
ผักขาพี่น้อง
กินเลยหอมคักเลย หอม
มา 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 แซ่บๆ
มันบ่
ไข่ทอดใบตองพี่น้อง
มันเป็นพิซซ่าเนี่ย ตัวไหนก็พิซซ่า หอมหอม
หอมใบตอง
บ่เลี่ยน พิซซ่า
ขามัน ขาเลยก็ปิ้งใหม่ๆ เนื้อมันหวานดีเลย
นี่คือกระเทียมก็ตำบักถั่ว ไอ้ตำบักหุ่งกับทอดไข่
อีกก็อย่างหนึ่งว่าทอดไข่ตำแตง หักคือกัน ผักหลายครับพี่น้อง ถั่วพู ของมักมาดาม
คือบ่ลองบ่พอ เนื้อแน่นดีว่ะ ผมมาลำ
ดี
อยู่พลังงานของคนอีสานนะครับ ใส่ปลาค่อหรือขี้ปลาค่อครับ
ของแซ่บ ตอนตาขวางได้นี่
ผู้เฒ่าตีกันหยอดเนี่ย
<laughs>
แย่งกันกิน ผู้เฒ่าจะพิวยาโดบ
มีปลาตัวเดียวแนมเบิ่งปากกันเลยพี่น้องเลย ตอนเดียว
ผมมันๆ มาใส่
ของแซ่บ ปลาเค็งหลาย
โอ้ไข่ ว่ามันนิ่ง
เค็งบ่
เออ นิ่งนี่มันอยากให้ครัวกินแล้วเพิ่นนะฮะ ไข่ปลาเค็งมันแซ่บมันใหญ่
ปลาไข่ ตำบักหุ่งฝีมือป้าก็บ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง เด็ด ลบหมอหูกันแล้วพริกแห้ง
ก็มันตำหุงขายกันครับมันตำมา3 ปี คนสื่อสามขวบคนเหลือเศร้าขายครับ
ถือว่า3 ปีตำมา3 ปีบ่
ขายแต่ขายแต่ปีละครกนะ เศร้าขายแต่บ่เศร้าหน้าบ่ยั่งครับ เบิดทุน
ขายหน้าเฮ็ดทุนบ่ แต่ยังบ่ยอมยังสิกลับไปยังอีกอยู่
ติดตามทุนขึ้นอยู่
เนี่ยพี่น้องอยากให้เพื่อนได้หน้าขึ้นครับ ฝากกดติดตามทิดหนวดได้หลายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเอาหน้าขึ้น
เอาแท่งถึงบีมันแตก
ไม่ของหัก หัวมันเนี่ย
เออทางบีมันแตก
ช่วงนี้มาดาม บ่ค่อยได้ออกคลิปนำเลยพี่น้องเอ้ย ยากทหารหน่อย
แม่งปอลายใช่ปะ
ว่า เบิ่งคือฝนสิตก
คือติดตาดีป่ะ
น้อยโพดเลยบ่กล้าสีมันไปเลย
หอมเลย
ไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง
มันบ่เลี่ยน
ต้นคลิปก็เฮ็ดให้เบิ่งแหละครับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ทางอีสาน แน่นอนแหละครับทางอีสานบ่ทันละมีไผคอยเฮ็ดดอกครับบ่เห็น
สำหรับคนมักสุขภาพ
เกิดมานี่32 ปีแล้ว นี่แหละครับหาก็เห็นอ้ายเฮ็ดให้กินมื้อนี้ล่ะ
จะตุ้ยขี่ปลาไม่ผัวกินน้องเนี่ย
ไข่
ป้อนปลากันอ่างที่หนวดเฉย เออมาดามมาป้อนก็นะ
ไข่ปลาเข็ง
บ่ค่อยเผ็ด
กินเบิดเปลือกเบิดหนังมันเลย เสียดาย
เกี่ยวกันกันก็เก็บอยู่
ไม่ต้องพูดถึง
เนื้อแน่นครับก็เรียกว่าพอ แบบแน่นเลย คุณไม่เหลือตาเบิ้ง เขาบอกว่าเนื้อเนี่ยเขารู้ว่าใช่หรอก เหลือตามึงอยากกินน้ำเนี่ยฮะ
เพิ่งมันได้เดี๋ยวมาทางนี้เนาะ
นั่นแหละ
มันหวาน
เนื้อปลาแซ่บเนี่ยมัน ทุกหายากอยู่ เนื้อหอม
นั่นก็
โอ้ยตัวใหญ่เลย
ปลากระเสกก็ดีเลย
บริแซ่บเลย
กินมัน
ขี่ปลาเห็นกูว่ากิน มันตับมันบอกว่า
ตับมันบ่แม่นขี้มันนะ
ผม
ก็บีมันแตก เป็นจังไดอาการ
เผ็ดเหรอ
<laughs>
ยังไม่เศร้า ฝากยังไม่เศร้ากินมัน ยังบ่ลิ้มรสยังหลายอย่าง
แต่บ่รู้ว่ามันเผ็ดจ้อยเลยเนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บ เนื้อปลาหวาน
เอาหนักไว้
เผ็ดเลย
ไปแล้วพี่น้องง่ายเผ็ด เอียงซ้ายเอียงขวาหาน้ำแต่เฮิงละ คิดบ่ออกมีหยังสิกินหยังพี่น้องตำบักหุ่งช่วยท่านได้
พ่อมาฟักซีมาให้แหละ
เอา
ฟักซี
ที่จะหู้เถอะ ที่ไปตัดจะรู้เหรอ ไม่ใช่ล่ะ
อยู่ประตูตู้เย็น
ผักเสียงอ่อนที่เด็ดเลยพี่น้อง พอดีกินเลย กรอบกรอบกรอบ สั่งแต่ยามหลอดปลายามมันยาก มันซ่า มันยามกินถ่ายคลิปมันเสียอารมณ์ <laughs> ต้องบับบับบับใส่หลวน
เออ มันต้องมาคอยนี่
เออ อย่างว่าเข้ามาเลือกกลาง ต้องเสียเวลา
คอยปลาตัวใดที่แบบก้างหลายๆ คนมากิน Thank you.
อุ้ย หญ้าเปียกว่ะ
ก็ฝนมันตกเมื่อวานนี้พ่อหมอกก็ลงด้วย
โอ้ จีจ้าดีว่ะ สร้างเลย
เอาละพี่น้อง อ้ายก็อิ่มละ จะข้ามก่อน
แยกขยะเด้อ
เอา
นั่งแซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บไปไหนเด้อ
คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้แหละครับ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน พ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่กดติดตามให้ทิดหนวดครับ โชคโชคมันมัน เฮงเฮงรวยๆ ตลอดวันที่ 1 กับวันที่ 16 พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เผ็ดหลาย